ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดไม่จำเป็นต้องตื่นตูม ยามไว้วันต่อมาหลินเถี่ยจู้รีบกลับมาหมู่บ้านตระกูลหลินพร้อมกับรถม้าเขายังไม่ทันได้จอดรถสนิทก็กระโดดลงมาทันใด จากนั้นก็ตะโกนเสียงดังอาจารย์แย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว หลินรวนที่กำลังออกแบบร้านเงยหน้าขึ้นเอ่ยถามฟ้าจะถล่มลงมาหรืออย่างไร หลินเถี่ยจู้ส่ายศีรษะไปมาไม่ใช่ใช่ท่านอาจารย์เฒ่าแก่ของหอหวินเคอจูมาถึงแล้วมีข่าวว่าหอหวินเคอจูเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ว่ากันว่ามีหญิงงามและสุราชั้นเลิศอีกด้วยวันนี้เขาเชิญนายอำเภอไปที่นั่น บัดนี้จึงมีคนเดินทางไปที่นั่นจำนวนมากกิจการร้านค้าของพวกเราพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยบรรดาพนักงานต่างก็ร้อนใจจนทนไม่ไหวแล้ว หลังจากได้ฟังเรื่องทั้งหมดหลินหรวนจึงเงยหน้าขึ้นอย่างเฉยเมยแค่นี้เองหรือเจ้าจำเป็นต้องทำท่าทีตื่นตูมถึงเพียงนี้ด้วยหรือ หลินเถี่ยจู้พงตกใจใช่เออไม่ใช่ท่านอาจารย์เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าพวกเราต้องเครียดหรอกหรือเฒ่าแก่ของหอหวินเคอจูเชียวนะเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดของพวกเรา หลินหรวนวางพู่กันในมือลงจากนั้นก็พยักหน้าเพื่อบอกให้เขานั่งลงเจ้าคิดว่าเฒ่าแก่ของหอหวินเคอจูเป็นเสือหรืออย่างไรเหตุใดถึงได้กลัวเขานักเล่า หลินเถี่ยจู้กังวลจนนั่งไม่ติดท่านอาจารย์ท่านรีบคิดหาวิธีเถิดบัดนี้เขาแย่งลูกค้าของพวกเราไปจนเกือบหมดแล้วพวกเราจะทำอย่างไรต่อไปดี หลินรวนเหลือบตามองเขาเถี่ยจู้กิจการของพวกเราตอนนี้เป็นอย่างไรหอหวินเคอจูไม่สามารถแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจากพวกเราไปได้หรอก ในเมื่อพวกเราคว้ามาได้แล้วหนึ่งคราคราต่อไปพวกเราก็ต้องคว้ามาได้เช่นกันไม่สิพวกเราไม่จำเป็นต้องทำอันใดเลยด้วยซ้ำในไม่ช้าก็เร็วลูกค้าย่อมต้องกลับมาเป็นแน่บัดนี้พวกเราทำมาอย่างไรก็ทำต่อไปอย่างนั้นไม่เห็นจะได้รับผลกระทบอันใดเลยนี่ ภายในใจของหลินเถี่ยจู้ไม่สามารถสงบลงได้เหมือนหลินรวนท่านอาจารย์แต่พวกเราก็ไม่สามารถประมาทศัตรูได้ข้ายังได้ยินพวกหลินเอ้อเอ่ยอีกว่าหอหวินเคอจูมีวิธีดึงดูดลูกค้ามากมายเมื่อถึงตอนนั้น เมื่อถึงตอนนั้นลูกค้าของพวกเราย่อมถูกหอหวินเคอจูแย่งไปเป็นแน่ หลินรวนหัวเราะร่อเฒ่าแก่ของหอหวินเคอจูช่างน่าสนใจจริงๆจะคิดทำกิจการดีๆสักหน่อยก็ไม่ได้เอาแต่ทำเรื่องสกปรกสมาสมกลัวผู้คนไม่รู้ว่าหอหวินเคอจูเหมือนหอนางโลมมากเพียงใด คนมีคุณธรรมถึงจะมาเพียงไม่กี่คนพวกเราก็ต้อนรับบรรดาสตรีย่อมไม่ชื่นชอบบรรยากาศภายในหอหวินเคอจูดังนั้นพวกนางย่อมจะสนับสนุนร้านชวินเว่ยจี้ของพวกเราส่วนพวกคุณชายที่ยังหนุ่มยังแน่นเหล่านั้นถ้าหากพวกเขามีการศึกษาแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางไปเป็นแน่ ดังนั้นการเคลื่อนไหวของหอหวินเคอจูแทบจะไม่มีผลกระทบอันใดต่อร้านชวินเว่ยจี้เลยนางไม่จำเป็นต้องกังวลถึงเพียงนั้น เมื่อหลินเถี่ยจู้ได้ฟังหลินหรวนวิเคราะห์เขาก็ยกมือขึ้นทุบศีรษะตนเองทันใดจริงด้วยดูสมองของข้าสิเหตุใดถึงคิดไม่ได้กัน หลินหรวนยิ้มแล้วเอ่ยว่าทว่าถึงอย่างไรพวกเราก็ไม่สามารถประมาทได้พวกเราไม่ทราบว่าหอหวินเคอจูทำอันใดลับหลังบ้าง ดังนั้นจำต้องเฝ้าระวังต่อไปช่วงนี้เจ้าให้หลินเอ้อและคนอื่นๆเฝ้าระวังพนักงานในร้านสักหน่อยข้ากลัวว่าหอหวินเคอจูจะส่งคนมาติดต่อกับพวกเขาแล้วยั่วยุให้พวกเขากระทำสิ่งไม่ดีภายในร้าน เมื่อหลินเถี่ยจู้ได้ยินดังนั้นสีหน้าของเขาจึงเคร่งขรึมทันใดท่านดีกับพวกเขาถึงเพียงนั้นถ้าหากพวกเขากล้าทรยศร้านชวินเว่ยจี้ของพวกเราข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกเขาเป็นแน่ หลินรวนยิ้มอย่างเฉยเมยอย่าโกรธไปเลยข้ากับพวกเขาไม่ได้มีอันใดมากไปกว่าความสัมพันธ์แบบนายจ้างกับลูกจ้างแม้ว่าค่าตอบแทนข้าจะจ่ายให้สูงกว่าร้านอื่นแต่หากหอหวินเคอจูจ่ายให้พวกเขาในราคาที่สูงขึ้นก็ไม่มีสิ่งใดรับประกันได้เลยว่าพวกเขาจะไม่คิดเป็นอื่นนอกจากว่าข้าจะเสนอราคาให้พวกเขาสูงกว่าหอหวินเคอจูเพียงแต่ข้าจำเป็นต้องทำเช่นนั้นด้วยหรือ แน่นอนว่าไม่ตราบใดที่นางสามารถจ่ายค่าแรงได้ยังมีอีกหลายคนที่เต็มใจทำงานในร้านของนาง ดังนั้นนางจึงไม่กลัวว่าจะถูกหักหลังแต่นางกังวลว่าจะมีคนมาเล่นสกปรกในร้านของนางมากกว่า หลินเถี่ยจู้มักจะรู้สึกว่าความคิดของเขาแตกต่างจากอาจารย์มากนักถ้าหากเขาถูกหักหลังเขาคงจะโกรธมากเป็นแน่ทว่าอาจารย์ของเขากลับสงบนิ่งเป็นอย่างมากการกระทำเช่นนี้ยากที่จะเข้าใจได้ว่านางกำลังคิดอันใดอยู่ หลินเถี่ยจู้ไม่ทราบหรอกว่าผู้ที่ผ่านวาระสุดท้ายของชีวิตมาแล้วเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องเล็ก ในชาติก่อนเพื่อที่จะเอาตัวรอดต่อให้เคยสนิทกันเพียงใดก็สามารถหักหลังกันได้ไม่ต้องเอ่ยถึงการจ้างพนักงานไม่กี่คนเลย หลินเถี่ยจู้ไม่สามารถเข้าใจได้ทว่าเขายังคงจดจำคำเอ่ยของหลินหรวนเอาไว้ในใจ เช้าวันรุ่งขึ้นหลินหรวนเตรียมผักที่จะใช้ในร้านจนเสร็จสิ้นจากนั้นก็เรียกโจซานหลางและหลินเถี่ยจู้เข้าไปในเมืองพร้อมกับ พอมาถึงหน้าร้านหลินหรวนกลับพบว่าคนต่อแถวน้อยลงมากนักในวันนี้ เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้ทว่าหลินหรวนไม่ได้ใส่ใจ นางส่งเจ้าชานเตี้ยนให้แก่หลินเอ้อแล้วก้าวเท้าเข้าไปภายในร้าน ทันทีที่หลินฟูเห็นนางเขาก็เดินเข้ามาทักทายทันใดนายหญิงใหญ่ท่านมาดูกิจการของร้านใช่หรือไม่ หลินรวนส่ายหน้าที่ร้านมีพวกเจ้าคอยดูแลอยู่แล้วที่ข้ามาวันนี้เพราะมีเรื่องจะมากำชับ เมื่อกล่าวจบหลินรวนจึงเรียกให้เขาตามนางไปที่สวนหลังร้าน จากนั้นหลินรวนก็หยิบกระดาษออกมาหนึ่งแผ่นแล้วส่งไปให้หลินฝูของพวกนี้เจ้าจงไปจัดเตรียมมาให้ข้าขอไว้หน่อยเรื่องเงินค่าจ่ายเพิ่มให้ได้ หลินฝูมองดูใบรายการก็เข้าใจได้ในทันใดของเหล่านี้ท่านวางแผนจะใช้ที่เมืองชิงโจวใช่หรือไม่ หลินรวนยิ้มพร้อมกับพยักหน้ารับไม่ผิดข้าวางแผนว่าจะเปิดร้านก่อนตรุษจีน ดังนั้นช่วงเวลานี้ท่านต้องรีบสอนงานหลินเอ้อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ถึงตอนนั้นจะได้ให้เขาทำหน้าที่หลงจูอยู่ที่นี่อีกอย่างเมื่อถึงตอนนั้นข้าจะให้พี่ซานหลางไปทำบัญชีที่เมืองชิงโจวเขาไม่ค่อยรู้เรื่องการทำบัญชีมากนักท่านควรสอนเขาให้มากกว่านี้ หลินฝูพยักหน้ารับรับทราบข้าจะรีบดำเนินการตามที่นายหญิงใหญ่กำชับขอรับ ทันใดนั้นหลินฝูก็เอ่ยถึงหอหวินเคอจูเมื่อคืนที่ผ่านมาหอหวินเคอจูมีงานเลี้ยงต้อนรับแขกทุกคนในเมืองยู่หลินถูกเชิญไปทั้งหมด หลินรวนยิ้มแล้วเอ่ยออกมาว่าไม่ต้องสนใจหรอกเขาเลี้ยงให้คนมากินฟรีไม่ใช่หรือส่วนพวกเราทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นต่อไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อพวกเรา ยามเว่ยได้ยินว่าหอวินเคอจูคึกคึกเป็นอย่างมากพวกเขาเชิญนักแสดงมาจากหอนางโลมในเมืองชิงโจว ดังนั้นภายในร้านจึงมีการบรรเลงและขับร้องครึกครื้นเป็นอย่างมากมีคนไม่น้อยที่เดินทางไปชมความสนุก หลินหร่วนคร้านจะฟังเรื่องหอวินเคอจูแล้ว ดังนั้นนางจึงเดินทางไปยังสำนักนายหน้าเพื่อซื้อบ่าวรับใช้สองสามคน นางตั้งใจส่งพวกเขามาที่บ้านทางฝั่งตะวันออก เมื่อนางมาถึงบ้านทางฝั่งตะวันออกของเมืองอยู่หลินหลินเถี่ยจู้และหยางซานเอ๋อกำลังเรียนวรยุทธ์กับอาจารย์อู่ส่วนหลินซิ่วกำลังเรียนดีดฉินอยู่กับอาจารย์เจียงในห้องหนังสือ หลินซิ่วเพิ่งจะเริ่มเรียนรู้ ดังนั้นเสียงฉินแทบจะไม่เป็นจังหวะเสียงฉินของหลินซิ่วราวกับเสียงร้องคำรามของปีศาจร้ายหลินรวนทนฟังไม่ได้ ดังนั้นนางจึงไม่ได้เดินเข้าไปในห้องหนังสือนางพาบ่าวรับใช้มาอบรมคร่าวๆจากนั้นก็มอบหมายงานให้พวกเขา บ่าวรับใช้สองคนผลัดกันเฝ้าประตูและทำงานเบ็ดเตล็ดส่วนสาวใช้สามคนที่ซื้อมาคนหนึ่งดูแลเรื่องเตาไฟคนหนึ่งรับผิดชอบเรื่องซักล้างและอีกคนรับผิดชอบกวาดลานบ้าน แม้ว่าไม่ได้มีจำนวนมากแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งาน หลินจงซื่อตรงจนเกินไป ส่วนหลินซิ่วและหลินหานต่างก็อายุยังน้อยนางกลัวว่าพวกเขาจะไม่สามารถควบคุมบ่าวรับใช้เหล่านี้ได้ ดังนั้นนางจึงตั้งกฎตายตัวขึ้นมาเช่นนี้นางถึงจะวางใจได้